จ้าป้าหลานชวนชิมจ้า วันนี้ป้าน้อยมาขายของตลาดนัดกับน้องสาว ไปแล้วตอนนี้ป้าน้อยจะไปหาซื้อของไปทำกิน
ไปไปจ้าไปไป
ไปจ้า
ไปจ้า
เดี๋ยวป้าน้อยขอใส่แมสนะวันเนี้ย
ไม่ต้องใส่จ้าจะได้ติดจ้า อันนี้ร้านหมูนะครับร้านนี้ถูกที่สุดแล้วนะครับในตัวเมืองอุทัยแม่ค้าน่ารักมาก
หมดแล้วก็มา
เนี่ยนะครับโลละหกสิบหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ
แม่มาสั่งร้านนี้ป่ะละกวาง
ร้านนี้ไม่ได้สั่งสั่งร้านอื่น <laughs> เออ เอาไปไปเอาแล้วหอยเงี้ย
ไปไปหาซื้อหอยอ่ะ
ครับ
อันนี้ของก็สวยนั่นน่ะ ของก็สวย
เอาไหมอ่ะ เอาซะดิ เสื้อซื้อซะขอหน้าบ้านนะ นี่นะครับ เอาเลยครับเนี่ยโหเรา ส่งกันเป็นกระสอบไปนะครับ ของถูกไม่ถูกดูนะครับ
ไปหาของป่าๆไปทำกิน
ครับผม เดี๋ยวเจอกัน อันนี้ร้านหมูต้มนะครับ นี่นี่อารมณ์ดีนะครับในเมืองไทย
มันอยากขายแล้วอะว่า มันเป็นอะไรเนี่ยขายไปไหนเนี่ย
อ๋อ YouTube ครับป้าหลานชวนชิมครับติดตามด้วยนะ
นี่นี่นี่มาขายร้านนี้นี่ไม่รู้ขายอะไรบอกนะ
นี่นะครับอาหารที่ว่างเปล่านะครับผม แต่อร่อยอ่ะ
ถามนางไป
อร่อยอ่ะ
อาหารอะไรที่ว่างเปล่า
แอดเมาแอดเมา
ไม่มีอะไรวางอะ
อันนี้ครับนี่ครับนี่ร้านโอ้โหของทะเลแห้งนะครับ มีทุกอย่างเลย ติดตามได้นะครับติดตามได้นะครับ พลิกสิ ไหนตรงไหนตรงนั้นมะ
แม่มาซื้อหอมร้านนี้ก็
เออ ใช่ ซื้อป่ะขากลับไง อาไป
ไหนแล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วพวกอาหารป่า
นี่ซอยนี้มั้ง อ๋อครับผม
มีปลาเนี่ยตัวใหญ่
ปลาเล็กยังยังเลย ยังเลยป้าอีกสักเดือนนึง
ไลฟ์สดมันทำอะไรล่ะหนู
ขายยังไง
ครับช่อง YouTube ครับผม
มาเล่นขายขาย
ปลาแรดห้าบาท สวยสวย เดี๋ยวบอกป้า ป้าหน้าไม่ไม่น่าจะทัน อ่ะเอาไม่มีมั้ง หอยโข่งหอยไอ้นี่มันอยู่แถวไหนนะ
เดินเดินไปเรื่อยๆกันเนี่ย
หอยไอ้พวกหอยโข่งหอยเชอรี่หอยจุ๊บเลย เนี่ย
เดินเดินไปเรื่อยๆกันเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไล่เข้าตรงนี้
มันไม่มีอะไรมั้งวะ ฮะ เราตรงยี่สาวมันมีแต่พูดถึงไอ้เขาจะล่อเป็นตัวครับ มีมีเยอะป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา อันนี้ ขนมนะครับขนม
ในขนมอย่างนี้เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะ
อ่า ถังแตกนะครับ
ลบก่อน มีหอยมันมีแต่แบบแกะไม่อยากนั่นนะอยากได้ แต่ตอนที่เราเข้ามามันมีหอยหอยจุ๊บแบบเป็นในนั้นนะ
แบบ มันจะหมดแล้วมั้งเข้าไปจะทันหรือเปล่า นี่มาเดินตลาดนะครับมาหาซื้อของกิน
ไปดูตรงนั้นที่ดูตรงทางที่เราเดินเข้ามานะปะ
สวยเลยอ่ะ ขายดีไหมวันนี้โอ้โหเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลย ที่นี่คุณยังคนเยอะหน่อยนะ
ไอ้จ่อย
เอาเลย เอาเลยจ้า อร่อยนะครับ
น้องหน่อย
หวานมัน ใครเป็นเบาหวานกินได้ครับ
มันเท่าไหร่จ๊ะ
เอาคืนยังไม่ถูกหวย
ลองมั้ง ตอนนี้สายแล้ว ของไม่ค่อยมีนะจ้ะ
หอยอยาก
นี่ นี่ทุกอย่างเลยแล้ว น้ำท่วมไม่มีนี่
ใจจัดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกผับ
เขาเรียกว่าผำนะครับ
เนี่ย
นี่
เนี่ยเนื้อตาลเนี่ย
สวยนะเขาทำสะอาดดีจังเลย
อาด
มีเปล่าวะอยากได้อยากได้หนูสักตัวง
ซอยนี้น่าจะมีมั้ย
เออลองลองลองไปดู
เอาลองดูก่อน อันนี้เป็นตลาดใหญ่ของร้านสักนะครับ อยู่ในจังหวัดอุทัยธานี ข้าวของถูกมากครับ ส่วนมากเขาจะปลูกกันเองนะครับผม
เอาแม่มาก็ดูข้าวหลามเขาในธรรมชาติน่าจะน่ากินนะเนี่ยเนาะเดี๋ยวซื้อข้าวหลามหน่อยเนาะ
เอาดีให้ จะหมดแล้วนะ ซื้อก็ซื้อไปเลย ข้าวหลามหนองมนป่ะครับน่ะ อาไม่ใช่หนองมนเอาครับถ้าหนองมนไม่เอาครับไม่ถูกกับคนหนองมน <laughs> เก่าไม่เก่าดูคนขายนะครับ
เอาสองอัน
ของมีให้เลือกซื้อเยอะนะจ๊ะ เนี่ยดูได้นะครับ ตอนนี้ก็จะสายแล้วก็คนก็จะเดินบางเบาหน่อย แต่ถ้าจะเป็นเช้ามืดคนก็จะเดินเต็มซอยนี่นะครับ
ไม่หวานไหนอ่ะ ไหนพี่ช้าง อ้าว ไม่ได้ไง ห่างที่ไหน พูดอย่างนี้เดี๋ยวไปเสริมร่างเลย แหม แหมดูตัวเองด้วย
อ่าอันนี้
ข้าวหลามธรรมชาติอันนี้ข้าวหลามธรรมชาติ น่าจะอร่อย ของ
ตอนนี้เดี๋ยว
เนี่ยของอย่างเงี้ยของธรรมชาติเนี่ย
ไม่มีละ ไม่มีละ
เอาไม่มีไปดูหอยเจ้า
ป่ะ เราก็จะไปซื้อหอย มาจุ๊บกันนะครับ วันนี้
ได้จ้าว่าไงเนี่ย
<laughs>
เป็นอะไรเป็นเข็มขัดหรือว่าเป็นอะไรนะ เข็มขัด เดี๋ยวจะไปนู่นก่อนต้องจะมาซื้อสักเส้น
แหวนก็สวยนะ เจ๊ขายดีเปล่า
ขายอะไรอ่ะ
อ่ะ YouTube YouTube ขายของขายของ
เดี๋ยวซื้อลูกชิ้นสักสอง
เจ้านี้อร่อยครับ
คะ
เจ้านี้อร่อยครับไม่อร่อยก็คงไม่หมดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หรือว่ามีอยู่แค่สิบกว่าลูก
ใช่ครับ เฮ้ยอย่ากวนยิ้มเดี๋ยวตีนกาขึ้นไม่ได้
อ๋อ
บอก แก่ เขาลองยิ้มมากแก่
อร่อยอร่อยร้านเนี้ย ไม่เหลือให้ชิมบ้างเลยเหรอพี่
ครับเนี่ยชิมได้ค่ะ
ต้องมันต้องเลียกันดิ
เอาเลยค่ะไม่ไม่เป็นไรไม่มี
มัน มันร้อนเลยต้องเลียกันดิ
เออคนจริงมึงหน้าขัดให้เขานั่นแหละ
เออ
แม่เป็นลูกชิ้นให้เรา คุยไปขายของก่อนเดี๋ยวลูกค้าไม่มีก็มาคุยกัน วันนี้ไม่ได้ไปไหนนั่งเมาส์กันเลยวันหยุด
ใช่วันหยุดด้วยวันหวยใกล้จะออกด้วยต้องรีบคุยครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
เพราะถ้าคุยช้ากว่านี้เลขมันจะไม่ครบมันจะเคลื่อน
พรุ่งนี้มีหกนะเล่นไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์จะไม่ได้คุยกันใช่ไหมจะได้คุยกันแค่วันพรุ่ง
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดหลังวันที่สิบหลังวันที่สิบหกไปแล้วก็จะต่างคนต่างยิงแล้วอารมณ์ไม่ดีก็ไม่คุยแล้ว
จริงไม่หกก็ห้าตัวแต่ชอบหก
แต่ถ้าไม่มานะ
ไม่มาก็
ถ้าหกหรือห้าไม่มามาร้านนี้เลยครับ
เห็นไหมล่ะ
ถือไม้แปรมาด้วย มาหาตามหาหกกับห้านี่เนี่ย
งวดนี้มันจะออกเจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้านะ
เออแต่
แน่นะหวยออกวันพระ
โอเค ศูนย์ศูนย์ไม่เอานะ
แปด
เจอศูนย์ล่างศูนย์บนจะเข็ดทิ้งนะ
วันศุกร์
เอากวางเอาไหมมึงอ่ะ
เอาเลย ตอนนี้คนเริ่มซาแล้วนะครับ เอาเต้ เขาก็ไม่ได้ว่าเรามองผิดพลาด
มามาไปหาหอยไปแกง
จ้า
ซื้อหอมไปไว้สัก สองกิโล
หอมไหมครับ
ฟางไปส่องอะไรมาเราอ่ะส่องเสือที่ไปหาเสือที่
ครับ อ๋อเสือยังครับมันต้องอยู่ในสวนสัตว์
<laughs> ราคาเดียวกันลูก
ราคาเดียวกันครับผมมาเลย
หมดเลย
สามหัวร้อย
เฮ้ยไม่ใช่มันแก้ว
ไม่เอาไม่ใช่ไง
ไอ้นี่ก็ลูกมันแก้วสามหัวร้อยมัน
อะไรบ้างหนา
เขาเขาเข้าใจผิด
ไม่ใช่มันแก้ว
เหรอ
เออผมก็อยากจะลดให้ลูกค้าก็ไม่ดี
เดี๋ยวก็หวยออกอยู่ไปลอง
เออ
หาไว้เรื่อย
วันนี้อะไรบ้างวันนี้แหละ เน่เน่เน่สี่เก้านะจะบอกให้นะสี่เก้านะ หกสี่เก้า เออเดี๋ยวหาไม่บอกนะถ้าถูกนี่จำหน้าผมไว้เลย มีการใบ้หวยกันนิดหน่อยครับ
คนละเจ้า
ร้านนี้แม่ค้าใจดีนะครับผม
แม่ค้าใจดีสิลูก
ขายอย่างเดียวไม่มีรถครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เคลียร์รู้ยังไงวะเนี่ย เออฟังคนมันดีจริง
นี่ของถ้าเขาไม่ถูกจริงลูกค้าไม่เยอะอย่างเงี้ยครับ
นี่มันเคลียร์จริงๆเรื่องนี้เนี่ย
ของเขาถูกจริงครับ
ซื้อไปติดไว้
ไปดิ อันนี้ไป นี่ปลาทูแม่กองนะครับหน้างอคอหัก
หมดแล้วหมด
หมดแล้วนะครับ ไม่ใช่ของนะครับตอนนี้ทุนเริ่มจะหมดกันแล้วครับขายดีกันขนาดนี้ โอ้ร้านนี้ของเขาอร่อยจริงนะครับมากี่ทีก็ไม่เคยเลยไม่เคยมีสักที
หัวหมูนี่ถ้าเราสั่งไปแบบแก้บนหรือไหวอะไรสั่งได้ใช่ป่ะ
สั่งได้ครับสั่งได้ อ่าแม่ค้าเขานิสัยดีครับ ซื้อก็ได้ถ้าไม่ซื้อจะด่าเขาบอก
เอาถุงนึง
เขาจ้า ไปติดตามด้วยนะจ๊ะ
ป้าน้อยอยากกินหอยจุ๊บป้าน้อยไปหาซื้อหอยจุ๊บไปแกง
ได้ได้เลยค่ะ
นี่ร้านปลาแม่น้ำนะครับ นี่จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไก่หมดแล้วนะครับไก่หมดแล้ว พ่อค้าหน้าตาดีมากเลยครับ
เออน่ะ
นี่นะครับวันมื้อนี้เราจะกินอะไร
ร้อยเดียวจ้า
กินปลา กินปลาไม่ได้ครับแต่ฉลาด
หอยจุ๊บโลเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย เอาเอาหมดเนี่ยเจ๊เอา
เอาเจ๊ ยกกระมังเลยอ่ะ ถ้าใครมาอุทัยนี่จะพลาดร้านนี้ไม่ได้นะครับ
ใช่ถ้ามาไม่ถึงร้านนี้ ไม่ได้เรียกว่ามาอุทัยสิ
ถ้ามาไม่ถึงร้านนี้
ถ้ามาไม่ถึงร้านนี้ยังไม่ถึงอุทัย
ต้องมาให้ถึงนินจาปาซิ่ง
นี่นะครับนินจาปลาซิ่งนะครับ โลละหกสิบบาทนะครับ ครับผมถ้าไม่มีคำว่าซิ่งนี่ไม่มีคำไม่มีคำว่าโดนจับอะครับ ซิ่งมีทุกคนครับผม นี่หมูป่านะครับ อันนี้หมูป่าหรืออะไรครับเนี่ย หมูหรือหมาครับผม อ๋อหมูป่านะครับ ไม่เห็นมีหมาป่าคาเดมี่ด้วยนึกว่า อ่ะ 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 อ่ะ
โอเคจ้าคลิปนี้ป้าน้อยก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะแล้วติดตามป้าน้อยใหม่คลิปหน้าเนาะยังไงป้าน้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าน้อยด้วยนะจ๊ะจ้า
สวัสดีครับ